วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันต่อนะครับในส่วนของหัวข้อ Dynamic Grid นะฮะ ในส่วนของคลิปนี้มันจะเป็นคลิปพิเศษนะครับที่แอดตั้งใจจะทำขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้กลยุทธ์ Dynamic Grid ได้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Binance นะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะแอดก็ได้สอนวิธีการทำ Dynamic Grid เอาไว้แล้วนะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นการทำในส่วนของแพลตฟอร์ม OKX นะครับ แต่ว่าปัจจุบันนะครับในส่วนของแพลตฟอร์ม OKX ซึ่งใครที่ยังไม่ทราบรายละเอียดนะครับ ก็สามารถไปดูได้นะครับในส่วนของข่าวกลตนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า OKX นะครับ วันที่ 28 มิถุนายน ปี 2568 นะครับ กลตจะมีการปิดกั้นแพลตฟอร์ม Bybit 1000x CoinEx OKX แล้วก็ xt.com นะครับ ซึ่งในส่วนของ OKX เองเนี่ยก็จะโดนด้วยนะ ฉะนั้นใครที่ใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม OKX อยู่นะครับ อาจจะต้องพิจารณาในการโยกย้ายทรัพย์สินที่ท่านมีนะฮะไปไว้ในส่วนของแพลตฟอร์มที่ได้รับการรับรองโดยกลตนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Bitkub Binance Thailand นะฮะ โอเค ทีนี้เราลองมาดูเนาะในสภาวะตลาดปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงนะ ก่อนหน้านี้นะครับที่แอดได้ทำการวิเคราะห์ไปเนี่ยระบบ Trend Following เขามีสัญญาณขายเมื่อวันที่ 22 เดือน 6 ปี 2025 นะครับ เมื่อประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมานะ เดี๋ยวลองดูนะครับในส่วนของระบบ EMA 12 26 นะครับ หรือว่า MACD ตัดเหนือศูนย์สังเกตดูว่ามันมีสัญญาณขาย เห็นไหมครับ พอมีสัญญาณขายเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีการ flip มาด้านบน ใกล้จะมีสัญญาณซื้ออีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย หลายๆคนก็บอกว่า เฮ้ย อย่างนี้ไม่ต้องตัดขาดทุนไปเลยไม่ดีกว่าเหรอ ก็ใช่นะครับ มันจะมีบาง statement ที่ระบบมีสัญญาณขายแต่ราคาไม่ลงนะฮะยกตัวอย่างเช่น ช่วงนี้เห็นไหมครับ ระบบมีสัญญาณขายแต่ราคาไม่ลง ช่วงนี้ระบบมีสัญญาณขายแต่ราคาไม่ลง แต่ว่ามันจะมีอยู่บางช่วงเห็นไหมครับ ตรงนี้ระบบมีสัญญาณขาย ถ้าหากสมมุติว่าเราไม่ดื้อนะ เราจะไม่ติดดอยเลย ช่วงนี้เราจะไม่ติดดอย แต่ถ้าเราดื้อปุ๊บ เราถือสวนสถานะปุ๊บ แล้วเทรนขาลงมาจริงเนี่ย มันจะเกิดเคสแบบนี้ เห็นไหมครับ มีโซนไหนอีกครับ โซนนี้ เห็นไหมครับ ไอโซนเนี้ยมันจะก้ำกึ่ง เพราะว่ามันเป็นลักษณะของ Sideway Down นะครับ SWD Sideway Down หมายความว่ามีการเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆแต่มีทิศทางลู่ลง ลักษณะแบบนี้เรียกว่า Sideway Down นะครับ นี่ ถ้าเป็นลักษณะประมาณนี้เราจะสังเกตเห็นว่าช่วงไหนที่ระบบมีสัญญาณขายมันอาจจะไม่ลงก็ได้เห็นไหม เนี่ยมันอาจจะไม่ลงก็ได้ ตรงเนี้ยฉลับลงมาเนี่ยถือว่าหนักพอสมควรนะครับ ตรงนี้ก็ฉลับลงมาเนี่ยทิ้งไส้ลงมาเนี่ยให้เกิดการตกกระจาย ตรงนี้ก็ร่วงลงมา เห็นไหมครับ แต่ว่ามันจะมีบาง statement เนี่ยเราลองมาดูนะ เนี่ยช่วงเนี้ย แดงเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณทำการ ดื้อเนี่ยนะครับ ดื้อเนี่ยช่วงไหนที่มันเป็นระบบแดงเนี่ยคุณก็จะเจ็บหนัก เห็นไหมครับ ช่วงนี้เจ็บหนัก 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 เห็นไหม ยิ่งช่วงนี้ปี 2022 เนี่ยคุณจะเจ็บหนักเลย สังเกตดูเห็นไหมครับ เนี่ยเจ็บหนักเลย เป็นเพราะอะไรครับ มันเป็นเพราะว่าระบบตามแนวโน้มเนี่ยนะฮะ มันจะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อตลาดมันอยู่ในสภาวะของเทรนด์หรือว่ามีแนวโน้มนะครับ ฉะนั้นช่วงไหนที่มันเป็น sideway เนี่ยมันจะเกิดการ flip แบบนี้นะครับ ฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่ต้องประหลาดใจ เพราะว่ามันเป็นเพียงข้อจำกัดอย่างหนึ่งของระบบ เดี๋ยวพอระบบมันมีสัญญาณซื้อกลับมาอีกครั้งหนึ่งเราก็จะได้เข้านะครับ แต่ถ้าเกิดเข้าแล้วมันเป็นสัญญาณหลอกมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหม ก็ไม่ต้องตกใจครับ มันเป็นเพียงข้อจำกัดอย่างหนึ่ง พอมันเป็นอย่างนี้เราก็ตัดขาดทุนแค่นั้นเอง แต่ว่าตรงไหนที่มันเป็นโซนเก็บกำไรของเราเนี่ยมันเกิดเทรนด์ใหญ่เราก็จะได้รอบของเทรนด์นั้นๆนะยกตัวอย่างเช่นลองดูนะ ฟึบ คุณจะเห็นว่ามันจะมีบางช่วงเนี่ยที่คุณสามารถเก็บกำไรได้นะครับ แล้วก็บางช่วงที่ไม่สามารถที่จะเก็บกำไรได้ก็ต้องคืนกำไร มันเป็นเรื่องปกติ ลองดู list of trade ก็ได้นะครับ สังเกตดูตรงนี้เห็นไหม มันจะมีบางช่วงที่คุณต้องตัดขาดทุนเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยลบ7ลบ13แต่นี่บวก192เห็นไหมลบ9ลบ1ลบ5ลบ11ลบ15ลบ6ลบ15นะฮะอันนี้มันนับตั้งแต่ต้นเนาะเดี๋ยวเราเอาใหม่ อันนี้ปี 2025 เห็นไหมฮะบางช่วงมันบวก19เห็นไหมแต่เวลาเราเสียที่3เสียที่9เวลาบวกบวก51เวลาเสียเสียที่5เสียที่13เนี่ยคุณจะเห็นว่าเวลาเสียมันเสียนิดเดียวแต่เวลาได้เนี่ยมันได้เยอะเห็นไหมครับไอ้ผลที่มันได้มันก็จะไปกลบการขาดทุนเล็กๆน้อยๆเนี่ยจนหมดเลยเนี่ยสังเกตดูเห็นไหม ระบบเนี่ยชนะตลาดนะครับ ฉะนั้นผมก็บอกเลยว่ามันไม่ได้แปลกนะการที่ระบบมันจะมีสัญญาณการ flip ไป flip มาแล้วก็มันเกิดการ drawdown นะครับฉะนั้น ในส่วนนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจในเรื่องของระบบของเราด้วยนะครับตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่าสัญญาณเนี่ยมันเริ่มจะใกล้กลับมามีสัญญาณซื้อแล้วนะครับในโซนนี้ใครที่ใช้ระบบ grid เนาะก็อาจจะใช้วิธีการทยอยเข้าไปก่อนก็ได้นะครับอย่างเช่น คุณมีเงิน1ล้านบาทใช่ไหมครับ1ล้านบาทเนี่ยคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องเปิด grid ทั้ง1ล้านบาทคุณอาจจะเก็บ 200,000 บาทเนี่ยไว้ใช้สำหรับการจัดการความเสี่ยงเป็นทุนสำรองของระบบนะฮะกันเอาไว้เลยนะฮะส่วนหนึ่ง 200,000 บาทเข้าบัญชีธนาคารก็ได้แล้วคุณก็ทำ800,000 บาทเนี่ยเข้าในส่วนของ Exchange แล้วก็พอดูในส่วน Exchange แล้วเนี่ยเราก็ไม่ใช่เข้าไป 800,000 บาททีเดียวนะมันก็ไม่ใช่อีกนะครับมันก็ต้องมีการทยอยเข้าทยอยออกมีในเรื่องของการบริหารด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะแอดก็อาจจะเข้าไปก่อนประมาณ 30% นะครับเข้าไปก่อน 300,000 บาท แล้วก็เก็บ 200,000 บาทเป็นทุนสำรอง อีก 500,000 บาทเป็นเงินสดนะครับก็จะใช้เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ทีนี้สมมุติพอระบบมันเริ่มกลับมามีสัญญาณซื้อแบบนี้มันเขียวแบบนี้เราก็ค่อยๆเข้าเพิ่มนะครับจาก 30% ตรงนี้อาจปรับเพิ่มเป็น 50% 60% 70% 80% จากเงิน 300,000 บาทที่เราเข้า ตัวสุดท้ายเนี่ย position size ของเราอาจจะมากถึง 600,000 700,000 ถึง 800,000 บาทนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามองแนวโน้มในช็อตนั้นเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับถ้าสมมติคุณมองว่ามันเป็นแนวโน้มใหญ่นะมันอาจจะมีโอกาสไปต่อได้คุณก็อาจจะ add on position เพิ่มขึ้นไปได้นะครับแต่ที่สำคัญก็คืออย่าใช้เกิน 80% คุณต้องเหลือ 20% เอาไว้เป็นทุนสำรอง ทุนสำรองเนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับอะไรครับไว้ใช้สำหรับการทำ short against port ไว้ใช้สำหรับการ ซื้อ option นะครับใช้กลยุทธ์ long put นะแต่ว่าในส่วนของ option เนี่ยแอดจะยังไม่ได้สอนนะคุณก็อาจจะไปศึกษาหาความรู้จากช่องทางอื่นๆของอาจารย์ท่านอื่นๆได้นะครับ โอเคทีนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่าตอนนี้ ตลาดมันใกล้จะเป็นขาขึ้นใช่ไหมฮะพอมันใกล้เป็นขาขึ้นเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราอยากจะใช้เงินทุนเนี่ยประมาณ 30% เพื่อเข้าซื้อในกลยุทธ์ของกริด โอเคไหมอันนี้คือเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่เราได้มานะครับจะใช้เงินประมาณ 30% เพื่อเปิดกริด แต่ว่าเราจะเปิดกริด ด้วยโซนแบบไหนคำนวณโซนยังไงนะครับวิธีการก็ง่ายๆเลยนะครับคุณก็เปิดตัว Indicator นะฮะที่ชื่อว่า ATR with SMA นะครับ เข้าไป พอเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีการคำนวณค่าในส่วนของค่า ATR นะครับออกมาไอตัวค่า ATR เนี่ยมันจะเป็นค่า 3 เท่าของ ATR นะครับเราเรียกว่าเป็นการนำค่าคงที่มาคูณกับอัตราการแกว่งกรอบของราคาในรอบที่เรากำหนดนะครับโดยในกรณีนี้นะครับมันจะเป็นค่า 3 เท่าของ ATR ในรอบ 30 วัน สังเกตได้จากตรงนี้เห็นไหมครับตัวพารามิเตอร์มันเขียนว่า 30 แท่งเห็นไหม แล้วก็มันจะมีในส่วนของ time frame day หมายความว่าเราใช้การคำนวณค่าของ ATR ในรอบ 30 วันโดยเอามาคูณกับค่าคงที่ที่ 3 เท่าเพื่อดูขอบเขตสูงสุดที่ราคาอาจจะมีการแกว่งไปถึง เมื่อเราได้ในส่วนของค่าความผันผวนตรงนี้นะครับเราจะใช้วิธีการพลอตออกไป จากจุดนะฮะจากจุดเริ่มต้นของแท่งวันนี้ออกไปเป็นเส้นขอบบนแล้วก็เป็นเส้นขอบล่างนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ นี่เห็นไหมอันนี้คือพลอตเป็นลักษณะที่เราเรียกว่า 3 ATR ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นการพลอตแบบ2นั่นเป็นลบ3 ATR นะครับ เนี่ยแบบนี้นะอันนี้ก็จะเป็น 3 ATR ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นลบ3 ATR นะครับ ซึ่งในส่วนของตารางเนี่ยมันก็จะคำนวณให้แล้วว่ามันจะอยู่ที่ประมาณไหนนะครับเขาบอกว่าในโซนเนี้ย ATR ที่วัดได้เนี่ย3 ATR ในรอบ 30 วันจะอยู่ที่ประมาณ 9,000 จุดนะครับ 9,000 จุดตรงนี้นะถ้าเกิดเราพลอต 9,000 เนี่ยจากแท่งล่าสุดขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันจะกลายเป็น 117,000 โดยประมาณ ส่วน 9,000 จุดถ้าเกิดเอามาลบจากราคาล่าสุดเนี่ยมันจะกลายเป็น 99,000 โดยประมาณนะครับเราก็จะได้โซนในการกำหนดกริดที่จะเล่น โอเคไหมครับ ทีนี้ลองมาดูในส่วนของ SMA of ATR นะฮะ ในส่วนนี้ก็คือว่าค่าเฉลี่ยการเคลื่อนที่ของค่า ATR อีกทีหนึ่ง คือเอาค่า ATR สีเขียวตรงนี้มาทำการพลอตค่าเฉลี่ยออกมา เพื่อเป็นการเปรียบเทียบว่าสุดท้ายแล้วค่าความผันผวนปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยที่เกิดขึ้นในอดีต จะเห็นว่ามันมีการ cross ตัดกันเห็นไหมครับ เส้นเขียวเนี่ย cross ตัดเหนือเส้นสีส้ม ความหมายของเส้นนี้หมายความว่าณปัจจุบันเนี่ยความผันผวนที่เกิดขึ้นเนี่ยมีค่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยในรอบ 30 วัน นั่นหมายความว่าปัจจุบันตลาดมีความผันผวนมากยิ่งขึ้น โอเคไหมในส่วนนี้มันคือการพิจารณาในส่วนของค่า ATR พิจารณาในเรื่องของค่าความผันผวน เราจะได้ Data ใหม่ จะได้ข้อมูลใหม่ว่าตอนนี้นะครับความผันผวน มากกว่าค่าเฉลี่ยในรอบเดือนนี่นะครับ ในส่วนนี้มันคือการจำแนกข้อมูล แล้วก็เป็นการ visualization ของข้อมูล โอเคไหมครับ ทีนี้พอเราได้แบบนี้ครับ ให้เราเปิด indicator มาอีกหนึ่งตัวครับ indicator ตัวนี้นะครับ มีชื่อว่า geometric grid นะครับ สมมุติว่าพอเราเปิดมาเนี่ยนะ สังเกตดูนะ เปิดมาปุ๊บ ค่าเนี่ยมันก็จะออกมามั่วๆอยู่ ไม่ต้องไปตกใจนะ คุณก็ไปปรับค่าในส่วนของฟันเฟือง maximum price high ตรงนี้นะครับ price high นะ โทษที maximum price high ตรงนี้ก็คือเส้นขอบบน ก็เอาไอตัว ATR upper band เนี่ยมากรอกนะครับ มันก็จะได้เป็น 117164 นะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเป๊ะขนาดนี้ก็ได้ พยายามทำให้มันเป็นเลขจำนวนเต็มเอาไว้นะครับ 117000 แล้วก็โซนล่างนะฮะเป็น 99,000 โดยประมาณ ส่วน number of grid เนี่ยอาจจะตั้งคร่าวๆไว้ที่ประมาณสัก 25-30 grid ก่อนนะครับ สมมุติว่าคุณมีต้นทุนนะครับในการรัน grid 1,000 เหรียญใช่ไหม คุณก็กรอกตรงนี้ก็ได้นะครับแต่เมื่อกี้แอดคำนวณแล้วใช่ไหมบอกว่าเราจะใช้ประมาณ 30% สมมุติว่าเรามีเงินทุน 10,000 US เราก็จะใช้ประมาณ 3,000 US ก่อนนะครับ ก็กรอกไปนี่นะครับ มันก็จะบอกข้อมูลออกมานะครับว่าตอนนี้นะในตัว grid ที่เราจะวางเนี่ยมันจะแบ่งออกมาเป็นค่า 3 ATR แล้วก็ค่าลบ 3 ATR แล้วก็เอา grid เนี่ยมาวางเป็นกรอบนะครับ โดยใช้ Geometric Grid แล้วก็ตัว Equity ที่เราใช้เนี่ยคือ 3,000 นะฮะ ฉะนั้น Position Size per grid เนี่ยมันจะใช้อยู่ที่ประมาณ 120 นะครับ คือพูดง่ายๆว่าการใช้ USD เนี่ยต่อ 1 order เนี่ยมันจะใช้อยู่ที่ประมาณ 120 US หักออกมาแล้วนะครับ จะได้ profit per grid อยู่ที่ประมาณ 0.56 USD นะ 0.56 เนี่ยมาจากอะไร สมมุติว่าคุณเปิด grid ใช่ไหม คุณได้ออเดอร์ตรงนี้ สมมุตินะครับ เนี่ยออเดอร์ตรงนี้นะ แล้วคุณก็ไปปล่อยตรงนี้ ติดตรงนี้ใช่ไหม คุณก็จะได้ออเดอร์ประมาณ 0.56 ในส่วนของหน่วย US นะครับ ไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะ เป็นหน่วยของ US นะครับ โดยมีการหักค่าธรรมเนียมการซื้อ 0.1% แล้วก็ค่าธรรมเนียมการขาย 0.1% รวมกัน 0.2% นะครับ ในส่วนนี้ใครที่ไม่เข้าใจลองทบทวนในคลิปเก่าๆดูนะ แอดลงคลิปไปแล้วประมาณ 20 กว่าคลิปนะ ลองดูได้นะครับ โอเค ทีนี้เรารู้แล้วว่าเราจะวางกริดประมาณนี้นะครับ ทีนี้วิธีการก็คือทำยังไงนะครับ เราก็เข้าไปในส่วนของ Binance นะ Binance Thailand ทำไม่ได้นะครับ ต้องเป็น Binance Global นะครับ คราวนี้นะครับ สมมุติว่าเราเข้ามาในส่วนของแพลตฟอร์ม Binance แล้วนะฮะ เราอยากจะใช้วิธีการเปิดบอทนะครับ ในส่วนของ Binance เนี่ย วิธีการง่ายๆเลยนะครับ เอาเมาส์มาจิ้มคำว่าตัวเทรดตรงนี้นะฮะ แล้วมันจะมีด้านขวาที่มันเขียนว่า Advanced นะครับ มันจะมีคำว่า Trading Bot ให้กดคลิกเข้าไปนะครับ พอกดคลิกเข้าไปแล้วนะฮะ ให้จิ้มคำว่า Spot Grid นะครับ พอเปิด Spot Grid นะครับ ด้านขวาเนี่ยมันจะมีคำว่า AI Popular กับ Manual นะครับ ถ้าเราเลือก AI เนี่ยมันจะเป็นตัว grid ที่เขาใช้ในการคำนวณนะฮะ เอา AI เนี่ยมาใช้ในการคำนวณค่าความสูงความต่ำของ grid นะครับ ส่วนถ้าเป็น Popular เนี่ยมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับการทำ Copy Trade นะ โดยการที่ไปเปิด grid ตามคนอื่น แล้วก็เขาจะได้ Profit Sharing นะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ Manual เนี่ยก็คือว่าเราตั้งค่าในการเปิด grid เองนะครับ ให้เรามาเลือกคำว่า Manual นะครับ อันที่ 3 เลย ทีนี้เราลองมาดูนะครับ ในส่วนของตัว lower กับ upper เนี่ย ให้เราใช้ตัว ATR with SMA ตรงนี้นี่แหละครับ มากรอกนะครับ ด้านล่างเป็น 99,000 ด้านบนเป็น 117,000 นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ 99,000 กับ 117,000 โดยประมาณ ทีนี้ลองมาดู number of grid นะครับ จะเปิดกี่ครั้งกี่เส้นนะครับ ก็ให้เราเลือกคร่าวๆไปก่อนนะครับ สมมุติว่าถ้าเราเลือก 24 เนี่ย มันจะได้ตัว profit per grid เนี่ย ถ้ามันขึ้นเลขระหว่างแบบนี้นะฮะ ให้เราไปปรับนะครับ จาก arithmetic เนี่ยเป็น geometric ก่อนนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้ลองดูว่าเราพึงพอใจกับผลกำไรที่ 0.5% ต่อ grid หรือว่าพอใจแค่ไหน อยากจะให้ขอบเขตในเรื่องของการเก็บกำไรมันกว้างขึ้น แต่ว่าความถี่น้อยหน่อย ก็อาจจะกรอกสัก 10 นะ แต่ไม่ค่อยแนะนำนะ ส่วนตัวแอดแนะนำว่าให้ได้ profit per grid เนี่ยสักประมาณ 0.5% นะครับ กำลังดีนะ มันจะอยู่ที่ประมาณสัก 20 ถึง 25 โดยประมาณนะครับ ของช่องนะ ลองดู อันนี้คือ 20 ประมาณ 0.6 ลองดูสัก 24 ช่องได้ไหม ประมาณนี้ได้นะครับ เอาสัก 25 ไปเลยนะครับ 24 ดีกว่า <laughs> นะ โอเค ได้ประมาณ 0.5% นะครับ 0.5% ตรงนี้มันมีการเขาเรียกว่าคำนวณในส่วนของค่าธรรมเนียมแล้วนะ มันหักในส่วนของค่าธรรมเนียมการซื้อ 0.1% แล้วก็ค่าธรรมเนียมการขาย 0.1% รวมกันประมาณ 0.2% นะครับ ฉะนั้น 0.5% ตรงนี้มันจะถือว่าเป็นกำไรที่แท้จริงที่เราได้จากกริดนะครับ เมื่อกี้เรากรอกไปเท่าไหร่นะ 24 ช่องใช่ไหม ลองมาดูซิ สมมุติว่าเราใช้ 24 ช่องเนี่ยผลที่ได้ประมาณไหน นี่นะครับ Profit per grid เนี่ยมันจะได้ออกมาอยู่ที่ประมาณ 0.62 US ต่อ grid นะครับต่อธุรกรรมนะหมายถึงว่าสมมุติมีการซื้อเส้นนี้ไปขายเส้นนี้ก็จะได้ 1 ธุรกรรมก็คือ 0.62 US โดยประมาณจากเงินทุน 3,000 US นะครับเพราะว่าในแต่ละเส้นที่เราใช้เนี่ยมันจะใช้เป็น profit มันจะใช้ position per grid อยู่ที่ประมาณ 125 US นะครับโอเคนะเราลองมาดูทีนี้มีทุนละ 3,000 US และสามารถเปิด 3,000 US ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มันจะมีในส่วนของ Advanced เห็นไหม Advanced ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้เงื่อนไขอะไรบ้างนะครับถ้า Trailing Up เนี่ยหมายความว่าพอเรากด Trailing Up เนาะถ้า grid เนี่ยมันขึ้นไปจนถึงสิ่งที่เรียกว่าตัว upper band เนี่ยมันก็จะมีการพลอตเส้นออกไปขยายไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยๆนะครับโดยที่มันจะมีกรอบสูงสุดในการแกว่งที่ประมาณ 998,280 ซึ่งเกิดขึ้นได้ยากมากนะครับแต่ของแอดเนี่ยก็จะไม่ได้ใช้วิธีการ trailing up นะก็จะใช้วิธีการเปิดปิดมือแบบปกตินะครับทำ rebalance แบบปกตินะก็ติ๊กออกไปก่อนนะครับส่วน grid trigger เนี่ยหมายถึงว่าถ้าราคาของ grid ถึงค่าไหนถึงจะให้มันเริ่มรันสถานะนะครับก็สมมุติตอนนี้ราคามันอยู่ที่ประมาณ 107,800 ใช่ไหมแล้วอยากจะให้มันย่อลงมาสักประมาณ 107,000 ก่อนนะครับแล้วก็อาจจะกรอกตรงนี้ 107,000 ฉะนั้นเวลาเรากดเปิดเนี่ยราคามันอยู่ที่ 107,800 เนี่ยมันจะยังไม่เปิด grid นะมันจะรอให้ราคามีการเด้งลงมาก่อนจนถึง 107,000 มันถึงจะเริ่มเปิด grid นะครับคล้ายๆกับตัว pending buy limit อะคล้ายๆกันนะครับตัว stop loss มีการวางไหมก็ไม่วาง take profit ก็ไม่วางนะครับฉะนั้นแอดก็จะไม่ใช้ในส่วนนี้นะครับส่วนถ้าหากใครจะใช้เนี่ยก็เลือกได้ว่าจะใช้ในส่วนของ stop loss ที่ราคาเท่าไหร่ take profit ราคาเท่าไหร่หรือว่าจะวัดเป็น PNL นะครับหรือว่าจะวัดเป็น ROI ก็ได้ ROI มันก็จะเป็นในส่วนของเปอร์เซ็นต์นะครับจะเห็นว่าในส่วนของBinance เนี่ยจะต่างจาก OKX เพราะ OKX เนี่ยมันจะมีการปรับในส่วนของ adjust parameter หลังจากที่เราเปิด grid ไปได้แล้วแต่ของ Binance ทำไม่ได้นะครับแต่ Binance มันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราปิด grid ไปแล้วเนี่ยแล้วเราจะเปิดนะมันสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้ในส่วนของ investment เนี่ยจะใช้เป็นเงิน USD แบบเพียวๆหรือว่าจะใช้เป็น USD บวก BTC นะครับสมมุติว่าเรามี BTC ที่ถืออยู่นะประมาณ 0.001 แล้วก็กรอกไปเลยตรงนี้ก็ได้แล้วก็เอาเงิน USD อีกส่วนหนึ่งมากองไว้แบบนี้ก็ได้นะครับฉะนั้นในส่วนนี้เวลาเราทำ rebalance เนาะเราก็ปิดบอทเดิมทิ้งไว้นะครับพอปิดบอทเดิมปุ๊บแล้วก็ไม่ต้องไปกดขาย BTC นะปิดบอทเดิมเสร็จปุ๊บได้ BTC เข้ากระเป๋ากับ USD เข้ากระเป๋าใช่ไหมเราจะปรับโซนใหม่ก็เอา USD BTC เดิมที่มีอยู่เนี่ยไปเปิดบอทตัวใหม่โดยมีการปรับค่าตาม ATR ที่มันเปลี่ยนแปลงในแต่ละสัปดาห์อันนี้คือการ rebalance ในส่วนของ Binance นะครับซึ่งอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะ แต่ว่ามันก็สามารถทำ Dynamic Grid ได้นะครับ โอเคไหมก็ทบทวนเล็กน้อยนะครับ ตัว Price Range นะ ตัวเส้นขอบล่างกับขอบบนเนี่ยก็เอาจาก ATR with SMA Number of Grid นะ แล้วแต่เราแต่ส่วนตัวแอดจะวัดจาก Profit per Grid ให้ได้ประมาณ 0.5% นะครับ แล้วก็อย่าลืมในส่วนของประเภท grid ให้ใช้เป็น Geometric ไม่ใช่ Arithmetic นะครับ ส่วน Investment นะฮะเลือกได้ว่าเราจะใช้ในส่วนของ BTC หรือว่าใช้ในส่วนของ USD หรือจะผสมกันทั้ง USD และ BTC ก็สามารถทำได้ บางคนมี BTC อยู่ในมือไง แล้วก็อยากจะ take profit ใช่ไหมคุณก็เอา BTC ในมือเนี่ยมาใช้ก็ได้ โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเงิน USD เนี่ยไปซื้อไล่ราคาตอนที่ราคามันแพงไงนึกออกไหมอันนี้ก็จะเป็นกลยุทธ์ที่มันสามารถทำได้ในส่วนของ Binance นะครับ หรือถ้าหากสมมุติเราจะใช้วิธีการกระจายโซนก็ได้นะ ใช้ grid grid ละ 1,000 3 grid ก็ได้ โซนราคานี้ 1 โซน สมมุติว่าราคามันไปต่อเราเปิดอีกโซนหนึ่ง หรือว่าโซนนี้ 1,000 ใช่ไหมทีนี้แล้วทีนี้สมมุติว่าราคามันร่วงลงมาเหลือประมาณ 100,000 เราเปิดอีกโซนหนึ่งร่วงลงมาเหลือ 9 90,000 เราเปิดอีกโซนหนึ่งก็ได้นะครับ เราเรียกว่าการทำ scaling in scaling out นะฮะสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ยดูได้ในคลิปตั้งแต่บทที่ 1 เลยนะ ตั้งแต่หัวข้อที่ 1อ่ะไล่ลงมานะประมาณ 20 กว่าคลิป สั้นๆนะคลิปประมาณ 10-20 นาทีเองไม่ยาวนะฮะแล้วก็ดูหนังสือทบทวนเพิ่มเติม รายละเอียดของการเปิดใน Binance กับ OKX ก็ไม่ได้ต่างกันมาก เพียงแต่ว่าของ Binance เนี่ยมันอาจจะทำอะไรได้ค่อนข้างยากกว่า เพราะว่าเวลาเราเปิดไปแล้วเราต้องไปเปิดเขาเรียกไปปิด grid ก่อน แล้วค่อยเอาทรัพยากรที่มีเนี่ยไปเปิด grid ตัวใหม่นะครับ อาจจะต้องมีการลงบันทึกในตัว Record ของ Excel เนี่ยให้ละเอียดนิดนึงนะ หรือว่าจะจดไว้ใน Notepad ก็ได้นะครับว่าฉันปิดสถานะนี้แล้วฉันได้ BTC ที่ถือมาเนี่ยเท่าไหร่ ฉันได้เงินเนี่ยออกมาเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ค่อยไปเปิด grid ใหม่ ทีนี้สมมุติแอดจะเปิดใช่ไหมแอดจะเปิดเนี่ยแอดจะเปิดเท่าไหร่นะสมมุติแอดเปิด 1,000 1,000 ก่อนนะ แล้วก็ใช้ USD ปกตินะครับ ไม่ได้ใช้ในส่วนของ Grid Trigger ด้วยสมมุติปิดออกไปนะครับ ใช้แค่นี้ก่อนนะ เปิดไปเลย Create นะครับ ปึ้งนะ แล้วก็ไอตัว grid ของคุณเนี่ย มันจะไปอยู่ในหน้าของตัวเปิดมาปุ๊บ Spot Grid My Order อยู่ไหนวะ Bot Wallet เนี่ยนะครับ อยู่ที่ Bot Wallet นะ สมมุติอยากจะดูบอทใช่ไหมกด View Bot ไป นี่แบบนี้นะครับ มันก็จะมีการรันทรัพยากรอยู่นะครับ ทีนี้นิดนึงนะ ลืมพูดนะ withdraw profit ตรงเนี้ย ในส่วนของ grid เนี่ย เขาจะใช้ในส่วนของเขาเรียกว่าทุนสำรองของพอร์ตด้วยนะครับ ในส่วนของ grid สมมุติว่าคุณใช้เงิน 1,000 US เนี่ยเขาจะมีการกันทุนไว้ประมาณ 5 US นะครับ 5 US จาก 1,000 US เนี่ยมันจะคิดเป็น ประมาณ 0.5% จากสถานะนะครับ เป็นเหมือนกับทุนสำรองของระบบ ฉะนั้นถ้าหากสมมุติว่า grid ของคุณยังไม่สามารถดึง Cash Flow ได้เกิน 0.5% ของบอทเนี่ย มันจะยังถอนกำไรไม่ได้นะครับ ฉะนั้นตรงนี้มันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่มันต่างจากในส่วนของ OKX เล็กน้อย ทีนี้สมมุติว่าอยากจะกดปิดบอทใช่ไหมทำยังไงครับ สมมุติว่าจิ้มมา เดี๋ยวนะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม กด End ไปนะครับ เมื่อกี้แอดบอกว่าเวลาเราอยากจะทำ rebalance ใช่ไหม คุณอย่าไปติ๊กคำว่า yes please help me to sell ไม่ได้นะ คุณกดคำนี้หมายถึงว่ามันจะปิดสถานะ แล้วมันจะเอา BTC ที่คุณถืออยู่เนี่ยไปรินขายใน Market Spot ซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยไม่ได้ถือ BTC ฉะนั้นคุณต้องมาใช้คำว่า no I will handle it myself นะครับ หมายความว่าฉันจะจัดการไอ้ BTC ที่ฉันถืออยู่เนี่ยด้วยตัวเอง พอคุณได้กลับมาแล้วเนี่ยคุณค่อยไปเปิด grid ตัวต่อไป นึกออกไหมเออให้เลือกอันนี้นะ no I will handle it myself นะครับ ใช้ตัวนี้เนาะโอเคนะครับ ก็ฝากเอาไว้แค่นี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ สนใจเรียนติดต่อได้ใน Inbox เลยนะครับ